สูตรทุกสูตรเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดมีสติในการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรเลขท้าย2ตัวล่างนะคะ ลงให้ใหม่สถิติ 7 งวดค่ะ สูตรการคำนวณใช้หลัก 10 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 1นำมาบวก0บวก1บวก2บวก3บวก2จะได้เลขเด่นทั้งหมด 5 ตัวนะคะนำมาวินกันเป็นเลขชุด2ตัวล่างค่ะ สถิติของสูตรนี้เริ่มจาก 0 4 5 0 3 7 2 ตัวล่างออก 95 นะคะ ใช้หลัก 10 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 ในงวดนี้คือ3บวก4 3บวก4ได้ 7 ค่ะ นำ7มาบวก7บวก0ได้ 7 7บวก1ได้ 8 8บวก2ได้ 10 ใส่ 0 0บวก3ได้ 3 3บวก2ได้ 5 7 8 0 3 5ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก 57 ค่ะ ต่อไปใช้6บวก6 6บวก6ได้ 12 นำ2มาบวก2บวก0ได้ 2 2บวก1ได้ 3 3บวก2ได้ 5 5บวก3ได้ 8 8บวก2ได้ 10 ใส่ 0 2 3 5 8 0 นะคะ ผลการออกรางวัลค่ะ 2ตัวล่างออก 82 ก็เข้านะคะ 82 แล้วงวดนี้เข้าบนที่ 258 นะ 3 ตัวเลย ต่อไปใช้5บวก7ค่ะ5บวก7ได้ 12 นำ2มาบวก2บวก0ได้ 2 2บวก1ได้ 3 3บวก2ได้ 5 5บวก3ได้ 8 8บวก2ได้ 10 ใส่ 0 2 3 5 8 0 ผลการออกรางวัลนะคะ 2ตัวล่างออก 83 ค่ะ ก็เข้า 83 ตรงๆแล้วเข้าข้างบนนะคะ 2 3 5 เลยค่ะ เข้าบนมา2งวดแล้วนะสูตรนี้ ต่อไปใช้3บวก0 3บวก0ได้3ค่ะนำ3มาบวก3บวก0ได้3 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2ได้11ใส่1 3 4 6 9 1ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก36ค่ะงวดนี้เข้าแต่ล่าง36ต่อไปใช้6บวก5 6บวก5ได้11นำ1มาบวก1บวก0ได้1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9ค่ะ1 2 4 7 9ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก92ค่ะ ต่อไปใช้5บวก7 5บวก7ได้12นำ2มาบวก2บวก0ได้2 2บวก1ได้3 3บวก2ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 2 3 5 8 0นะคะเลขเด่นผลการออกรางวัลค่ะ2ตัวล่างออก30ก็เข้า30ล่างนะคะ แล้วข้างบนค่ะ308งวดนี้ก็มาขึ้นบนอีกแล้ว308 3ตัวตรง ต่อไปค่ะใช้0บวก9 0บวก9ได้9นำ9มาบวก9บวก0ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก3ได้5 5บวก2ได้7ค่ะ9 0 2 5 7ผลการออกรางวัลนะคะ2ตัวล่างออก57ค่ะ เข้าล่าง57งวดนี้ก็มาขึ้นบนอีกแล้วนะคะ597เป็นสูตรเลขท้าย2ตัวล่างนะคะแต่ขึ้นบนบ่อยมากขึ้นบนขึ้นมาทั้ง3ตัวเลยนะคะ3ตัวบน มาดูงวดนี้ค่ะ สูตรการคำนวณนะ หลัก10คือเลข9นะคะร้อยหน้าครั้งที่1คือเลข6ก็ใช้9บวก6 9บวก6ได้15ค่ะนำ5มาบวก5บวก0ได้5 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก3ได้11ใส่1 1บวก2ได้3ค่ะ จับคู่ชุดนะคะ2ตัวล่างค่ะ ได้เลข5 6 5 8 5 1 5 3 6 3 6 8 6 1 8 1 8 3และ13ค่ะ จะได้ทั้งหมด10คู่ชุดนะคะเลขชุด2ตัวล่าง ชุดนี้บางครั้งขึ้นบนค่ะถ้าเพื่อนจะจับบนด้วยก็จะได้เลข5 6 8 5 6 1 5 6 3 5 8 1 5 8 3 5 1 3 6 8 1 6 8 3 6 1 3และ8 1 3อันนี้เป็นสูตรโต๊ดนะคะ จริงๆแล้วสูตรนี้เป็นสูตร2ตัวล่างนะคะย้ำว่าเป็นสูตร2ตัวล่างแต่ มันมีสถิติการขึ้นบนมาหลายงวดนะคะขึ้นบนก็ขึ้นเป็น3ตัวแอดมินก็เลยจับ3ตัวไว้ให้นะคะเพื่อนก็ลองเลือกดูนะคะข้างบนนะคะเป็นโต๊ดนะ ถ้าตรงกับสูตรใครก็ลองเลือกดูนะคะ อาจจะขึ้นบนก็ได้นะคะ สูตรทุกสูตรเป็นแค่เพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะไม่อาจทราบได้ว่าสูตรไหนจะมานะคะ ย่อมมีถูกมีผิดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะใครชอบเลขไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ